ครับ วันนี้ช่องตึงตังช้อนทองคำมาหาปลาครับวันนี้ บรรยากาศรอบๆสุดยอดสวยมากครับผม แล้วก็เป็นธรรมชาติมาก มาหาปลากับน้องๆที่ทำงานด้วยกันครับ เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เป็นวันหยุดที่แจ่มใสมาก บรรยากาศก็จะเย็น ร่มรื่น ลมวอยๆ กับหัวใจเด็ดเดี่ยว หัวใจเดี่ยวๆ <laughs> เห็นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ลง <laughs> ให้เขาลงเด้อ เพื่อนๆคนไทยคนไหนมาทำงานไต้หวันก็จะรู้เลยครับ การที่ได้หาปลาในวันหยุดมันจะมีความสุขมากครับผม อื้อหือ และมีบัวให้กินด้วยครับผม อื้อหือ แหมมันนี่บัวหนึ่ง โอ้โห ขึ้นต่อหน้าเลยครับ
Okay.
อาด มันม่อนต่อหน้านี่แม่ มันตัวใหญ่แท้นี่ มันขึ้นต่อหน้านี่แม่ ตรงนี้เขาเรียกว่าโฟะหน้าดางเลยครับผม โฟะหน้าดางเลยดางมอง <laughs> นึกว่าติดมอง ที่ไหนนะ มันปั้วข้างมองครับผม <laughs> โอ้โหเช้านี้ก็เห็นคนไทยหลายคนครับ มาหา เขาก็มีซุ้มใครซุ้มมัน ตรงนี้ไม่ใช่บ่อที่เราลักขโมยเอานะครับ เป็นบ่อร้างที่เขาเลี้ยงปลา แต่เขายกเลิกการเลี้ยงไปแล้ว และทีนี้ก็เข้ามาจับปลาได้สบายครับ ไม่มีใครว่า ถ้าเป็นสระที่มีเจ้าของเขาจะ ตำรวจก็มาแหบเลยแหละบรรยากาศสุดยอดลมวอยวอย โอ้ นี่คือฝีมือการหาปลาของเสี่ยมัดเสี่ยจากพระเจ้าตากครับ อืมปลาโตหมานขนาดเลยได้เต็มกระสอบเลย อืมยกมองขึ้นมา นี่ <laughs> มันน้อยไปหน่อยเนาะยกมองขึ้นดิน่ะ เราไม่เห็นติดเอาปลานิลมาจากไหนน่ะ ฮะ ไม่เห็นติดมองนี่คือได้ปลาข้อปลานิลแท้ ไปหลอยยามไอ้เบ็ดเขาบ่ โอ้ได้อยู่ครับได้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 อืมเผือไม่ได้เลยนะ <laughs> ฝีมือล้วนๆใช่ใช่ ฝีมือใครครับผมฝีมือมัดจาก ลุ่มแม่น้ำปิง ลูกพระเจ้าตากสินมหาราชครับผม จัดไปอีกหนึ่งตัวครับผมส่วน ตัวอื่นไม่นับนะ บรรยากาศสุดยอดครับวันนี้ลมเย็นสบาย
มือหนึ่งเลยครับ
มือหนึ่งหาปลาประจำพระเจ้าตากวะสัน
ลูกพระเจ้าตากครับไม่ได้ปลาก็กินเนื้อครับ
<laughs> ปลาไม่ได้แต่ว่า เสบียงนี่เป็นเนื้อซื้อมาแล้ว <laughs> ไม่อดตายนะลูกพระเจ้าตากนี่เหลือก็ตากแห้งอย่างเดียวใช่ไหม
ได้อยู่ครับปลาครับ ครับผม นี่ครับปลานิลกำลังเผาเลยครับ
ปลาเผา
นี่ครับ
โอ้โอ้ปลาตัวเผาโพดเผาโบ <laughs> จนดำ
ปลาเผาสดๆครับ
มีฮอตตำมะหุงในบาทนี่อือหือ
มึงอย่ามา สมซื้อ
ฮะ
ว่าตำพุงอย่ามาสมซื้ออ้วนปลาเผา
ตำมะฮุงตำมะฮุงโอ้อันนี้ปลาล่าบ่นี่นะฮะปลาล่าบ่นี่นะ
น้ำปลา
<laughs> โอ้ใส่น้ำปลามันก็มันยังแซ่บ <laughs> โอ้ได้การเลย
มันต้องใส่น้ำปลาด้วย
ปลาหมะหุงตำสดๆกินกับปลาเผาบรรยากาศร่มรื่นครับ
มาเลยครับพี่น้องครับ
ปลาต่อ
นักรบเงินหยวนครับ
นักรบเงินเหยือนจากพระเจ้าตากนะฮะ อืม วันนี้ไม่รีบครับ
วันหยุดครับชิวๆครับ
วันหยุดจัดเต็ม
ครับ
จัดช้าๆไปเรื่อยๆ ถ้าเผลอเมื่อไหร่พยายามมองเขาเลย <laughs> จอบจอบตอนเขาเผลอนะเจ้าของเขาเก่าเราพยายามเบ็ดเขาบอก
เจ้าของ
ครับมื้อนี้ เสียงเงินควัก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 นี่แซ่บแล้ว ถ้าเสียงควัก
โอ้
<laughs>
พูดได้กัน
นั่น ปั๊บเลยได้การ ย่างปลาเอ้ยย่าง
นี่กับป่าในธรรมชาติครับเบิ่งครับ
<laughs> เบิ่งลงไป
สดๆเลยครับแซ่บอีหลีครับ
เบิ่งลงไปไอ้เนื้อจะใหม่แล้วติ อันนั้นปลาขังบ่
ปลาของครับ
ปลาตกเต็มห้องตาสั่งบัดนี้
โอ้คนมันหาปลามาเนาะ
ลูกพระเจ้าตาก
ไม่ได้โม้เด้เนี่ยไม่ได้โม้เด้เนี่ย
ไปอยู่ไหน ไปอยู่ไหนปลาดับหมดเลยเนาะ
เออน้องมันก็มาแล้วเปล่า
อยากกินก็ลงเอานี่แหละครับผมในสระ ใส่ดางไว้อยู่ มื้อนี้กินข้าวปลาแม่นบ่
อืม
อ๋อตัว เกี่ยงตับ
แซ่บอีหลีครับ ลูกข้าวเหนียวครับ
ตำหมากฮง อยู่ป่าว่าซั่น
มีแต่ปลา
อยู่แบบนี้คืออยู่ในอยู่ในเขานี่เนาะ <laughs> อยู่ในเชิงเขานี่ไหม อืมคืออยู่ตีนเขานี่เนาะ มันก็แซ่บตัวกินข้าวปลา อืม
แซ่บอีหลี โอ้กินนาลีก็มีเด้ในป่า
ป่าเจ้าวันนั้นมาเนี่ย ตัวอย่าง
พี่น้องครับ ปลาสดๆตากแห้งเลยครับ เหลือกิน เหลือเก็บ ตากแห้ง <laughs>